คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยมาเลมาฝากนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่ 17 เดือนเมษายนนะคะ เพื่อนๆคะมาดูผลของวันที่ 14 กันก่อนนะคะ มาเลออก 599 นะคะเพื่อนๆออกเลขเบิ้ลอีกแล้วเนาะ599 แล้วก็ 67 นะคะ 599 แล้วก็ 67 เนาะ ต้อมให้เด่นที่ 8 และ 7 วิ่ง 8 รูด 7 นะคะเพื่อนๆ 99 เราไม่เข้านะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูด 7 นะคะ ก็จะเข้าเนาะ 67 นะคะเพื่อนๆ เรามาตามกันต่อของวันนี้นะคะ เลขในตารางมีเลข 0 8 3 7 6 1 4 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นก็คือเลข 7 กับเลข 6 นะคะ เด่น 7 กับ 6 เนาะเพื่อนๆคะเรามาดูตัวแรกนะคะ เลข 7 มี 70 71 77 แล้วก็ 78 นะคะเพื่อนๆ เลข 6 นะคะ มี 60 61 64 68 นะคะ ส่วนตัวกันจะเป็นเลข 3 นะคะ มี 30 31 37 แล้วก็ 38 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ 08 18 41 ตัวสุดท้ายก็คือ 74 นะคะเพื่อนๆ ท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะ วิ่งเลข 7 รูดเลข 6 นะคะ แล้วที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย